สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจออกจากความเป็นหมูครับวันนี้พบกับพี่หนูนะครับสำหรับวันนี้พี่หนูนำเสนอในส่วนของการออกกำลังกายรูปแบบของ cardio ครับแต่ว่าวันนี้เล่นทั้งตัวเลยนะครับมีด้วยกัน4ท่าเดี๋ยวเรามาดูว่าในแต่ละท่าเนี่ยเล่นอะไรกันบ้างนะครับวันนี้เล่นในส่วนของท่าละ30 นาทีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าท่าแรกครับเป็นท่าที่หลายๆคนอาจจะทำแล้วแต่ว่าให้ใช้ในส่วนของการ จ้ำขึ้นมาแล้วก็ยกเข่าเพื่อเป็นการ cardio พี่หนูทำให้ดูด้านข้างครับเป็นการถอยหลังลักษณะคล้ายๆกับการทำ leg lunge นะครับแต่เราไม่ย่อนะให้ใช้ในส่วนของการ ถอยเท้าไปด้านหลังงอเข่าเล็กน้อยแล้วก็กระโดดกลับเข้ามาให้ยกเข่านะครับสำหรับใครที่เริ่มต้นนะให้ใช้เป็นแบบการก้าวเท้ามาก่อนแล้วก็ยกเข่าแบบนี้เป็นส่วนของการถอยให้สุดสะโพกขาที่อยู่ทางด้านหลังเหยียดตรงด้านหน้าหัวเข่าไม่เลยปลายเท้าเหมือนเดิมครับแล้วก็ใช้ในส่วนของการดันสะโพกขึ้นมาท่านี้ได้ในส่วนของก้นแล้วก็การกระโดดเนี่ยเป็นการใช้ในส่วนของหัวใจของเรานะโอเคได้แล้ว1ท่านะครับต่อไปในส่วนของท่าที่2เป็นในส่วนของเอวแต่ว่าใช้ในส่วนของการบิดลำตัวเข้ามาช่วยนะครับสำหรับใครที่อยากมีร่อง 11 นะท่านี้คือเป็นในส่วนของการทำ knee to elbow ครับวิธีการก็คือ มือแตะหลังหูทั้งสองข้างนะครับแยกเท้าเล็กน้อยดึงเข่าเข้ามาจังหวะที่เราดึงเข่าเนี่ยให้เราบิดตัวคนละครึ่งทางระหว่างข้อศอกและหัวเข่าเกร็งหน้าท้องล็อกลำตัวนะครับท่านี้จะเป็น cardio ได้ยังไงก็คือถ้าในส่วนของอยากให้เป็น cardio ก็คือทำให้ เร็วขึ้นด้วยการ tap เท้าแล้วบิดอย่างต่อเนื่องแต่ว่าในส่วนของที่จังหวะที่เราบิดเนี่ย พยายามออกแรงที่บริเวณหน้าท้องแล้วก็ในส่วนของการยกเข่านี่คือการพับตัวยืดอกไว้ตลอดนะโอเคสำหรับใครที่รู้สึกว่าทำแล้วเจ็บนะครับทำแค่ครึ่งเดียวพอ นะครับช้าๆนะ พยายามหน้ามองตรงไม่หันหน้าไปขวาซ้ายเพราะว่าถ้าเราหันหน้าเนี่ยเราอาจจะเวียนศีรษะได้โอเคได้แล้ว2ท่าต่อไปท่าที่3ครับเป็นในส่วนของการใช้หลังเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าเป็นการ cardio ด้วยการ เหมือนเราฝึกว่ายน้ำครับเป็นในส่วนของการทำ Pilates swim ครับวิธีการลักษณะคล้ายๆท่าซูเปอร์แมนแต่ว่าให้เรานอนคว่ำลงนะครับแล้วก็ให้ใช้การเหยียดแขนและเหยียดขา นะครับแล้วก็เป็นการตีแขนกับขาทั้งสองข้างเลยแต่ว่าให้เราทำสลับกันนะครับถ้าใครงงนะครับพี่หนุ่ยแนะนำให้ใช้ในส่วนของการทำแขนอย่างเดียวนะครับก่อนก็คือยกขึ้นยกขึ้นแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆเริ่มยกขาสลับกัน สองข้างแบบต่อเนื่องเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของการยกเนี่ยจังหวะที่เรายกเนี่ย พยายามออกแรงที่หลังส่วนล่างศีรษะเนี่ยเราไม่ต้องยกสูงนะออกแรงแค่การยกแขนกับขาขึ้นมาเนี่ย หลังบริเวณตรงนี้มันจะถูกยกขึ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยที่พี่หนูเห็นเนี่ยยกตัวแบบสูงมากและจะเจ็บในส่วนของบริเวณกลางหลังนะครับโอเค ได้แล้วทั้งหมด 3 ท่าท่าสุดท้ายเป็นการเกร็งหน้าท้อง และก็มีการฝึกในส่วนของความแข็งแรงของข้อมือและหัวไหล่นะครับเป็นในส่วนของการทำ plank และก็บวกด้วย tap shoulder นะครับเป็นการ tap plank บวก tap วิธีการเซตในส่วนของการทำท่า plank อย่าลืมนะให้ใช้ในส่วนของการกดสะโพกลงยืดอกขึ้นหน้ามองตรงใครที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บข้อมือนะครับให้แตะแค่ข้อมือตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นในส่วนของการแตะไหล่นะ โอเคครับอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าจังหวะที่เรายกตัวขึ้นมาแตะนะครับให้เกร็งในส่วนของตัวหน้าท้องแล้วก็พยายามล็อกในส่วนของขาของเราทั้งสองข้างไม่ให้ขยับนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเจ็บข้อมือเกินไปนะให้ใช้ในส่วนของการดันสะโพกคืนกลับมาแล้วก็แตะช้าๆนะโอเคได้แล้วครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของเซตที่1วันนี้พี่หนูทำให้ดู1เซตนะครับท่าละ30วินาทีนะเริ่มต้นจากท่าแรกเซตในส่วนของการทำ jump start ครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ
Small town, big crowd, and there you were in front of me. Small talk, big thoughts, all we wanted was to escape. This town's too small for dreams like this. Don't wanna settle down, don't wanna miss out on adventures, things we haven't seen.
ต่อไปท่าที่2ครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ
We're leaving midnight. It's time for a change, let's get out of here. We'll never look back, this is our time. We're leaving at midnight, leaving at midnight.
โอเคท่าที่3ครับ เริ่มครับ
Hands up, such a rush. I love having you here with me. To dream big is no sin. The sky has no limit, yeah, we're free. This town's too small for dreams like this. Don't wanna settle down, don't wanna miss out on adventures, things we haven't seen.
ท่าที่4ครับ
Follow me. Baby, we're leaving midnight. It's time for a change, let's get out of here.
เริ่มครับ
We'll never look back, this is our time. We're leaving at midnight, leaving at
โอเคครับ จบไปแล้ว 1 เซตค่อยๆลุกช้าๆครับ เป็นไงบ้างเอ่ย รู้สึกได้เหงื่อนะ โอเคสำหรับใครที่อยากเพิ่มความยากนะครับ ลองปรับในส่วนของท่าให้ยากขึ้น หรือถ้าเกิดว่าใครหนักเกินไปนะครับ อย่าลืมปรับเป็นท่าง่ายได้ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเหนื่อยหายใจลึกก่อนหายใจก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆจิบน้ำช้าๆนะครับ ระหว่างนี้เช็ดเหงื่อได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นในส่วนของห้องที่มีความเย็นนะครับ ไม่แนะนำให้นั่งพักไปเลยนะครับ หรือว่าใครที่เล่นข้างนอกร้อนๆนะครับ ไม่วิ่งกลับเข้ามานะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ระวัง มีในส่วนของการเปลี่ยนอุณหภูมิร่างกายไม่ทันอาจทำให้เกิดอาการเป็นลมหรือว่าหมดสติได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะ ถ้าเกิดใครอยากเพิ่มจำนวนเซตนะครับ เพิ่มเป็น 3 เซต 5 เซต แล้วก็ 7 เซตนะครับ พักระหว่างเซตอยู่ที่ 30 วิไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ยังไงวันนี้พี่หนูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ฝากติดตามว่าคลิปหน้าเป็นในส่วนของท่าออกกำลังกายแบบไหนรูปแบบใดนะครับ ยังไงขอตัว สวัสดีครับ